ปวดแตัดใจคาดแล้วคาดแล้วใจ้อที่เคยอ่อนแอ้ิยการเวลารักษาแผลขอเป็นเพื่อนแทนตลอดไปตัดใจคาดแล้วก็ไปพี่แก้วก็คือ